ในจักขุวิญญาณ ก็คือจะได้จักขุวิญญาณหนึ่งดวงแล้วก็ได้เจตสิกอีกเจ็ดดวง นะ ซึ่งจิตเจ็ดดวงนี้ก็อยู่ใน ในสัพพจิตนั่นแหละ สัพพะสัพพะจิตตสาธารณเจตสิก เกิดขึ้นมาอย่างนี้ นี่ประการหนึ่ง ประการที่สองเนี่ย คือมหาภูตรูป มหาภูตรูปคือดินน้ำไฟลม นะ ดินนะรูปดินน้ำไฟลมเนี่ยเกิดพร้อมกัน นะเมื่อดินเกิดนะเมื่อดินเป็นปัจจัยก็จะทำให้น้ำไฟลมเกิด เมื่อน้ำเกิดก็จะทำให้ดิน นะลมดินลมไฟเกิด อย่างเงี้ย เหมือนหรือดินลมไฟเกิดก็ทำให้ดินเกิด น้ำเกิดอย่างเงี้ย แต่ไม่ต้องเกิดพร้อมกัน แล้วแต่ว่าใครเป็นปัจจัย แล้วแต่ว่าธาตุไหนเป็นปัจจัย ถ้าธาตุดินปัจจัยก็สามธาตุนั้นก็เกิดเกิดพร้อม ถ้าสามธาตุนั้นมันเกิดเกิดพร้อมกันแล้วดินก็ต้อง เอ่อ เมื่อสามธาตุนั้นมันเกิดเป็นปัจจัยก็ทำให้ธาตุดินเนี่ย เกิดพร้อมด้วยอย่างเงี้ยมันจะพร้อมกันอย่างนี้ หรือดินน้ำเกิด เกิดขึ้นมา มันก็ต้อง ก็จะทำให้ลมไฟเนี่ยเกิดมาพร้อมกัน พวกขึ้นมาอย่างนี้เลยแยกกันไม่ได้ นะอย่างนี้เรียกว่าพร้อมนะ เรียกว่าสาชาตะปัจจัย เป็นปัจจัยที่พร้อมกัน นะแล้วก็ปัจจัยอีกตัวหนึ่งนะตัวที่สาม ก็คือ การเกิดแบบ แบบในขันธ์ห้า เป็นระบบเกิด เกิดพร้อมขันธ์ห้าคือระบบการเกิดที่เป็นขันธ์ห้า ระบบการเกิดเนี่ยมันจะมีมีหลายระบบนะมีอยู่สามระบบ ระบบที่เกิดด้วยขันธ์เดียวก็มี ด้วยสี่ขันธ์ก็มี ด้วยห้าขันธ์ก็มี นะมันจะเกิด พร้อมกัน นะสี่ขันธ์ก็คือสี่ขันธ์นั้นเกิดพร้อมกัน นะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดพร้อมกันใน ในอรูป นะ ในอรูปภูมิ นะส่วนภพภูมิที่เกิดในขันธ์ห้าเนี่ย มันจะต้องเกิดพร้อมกันทั้งห้าขันธ์นั่นแหละ